สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ เพิ่นห่าว เพิ่นเล่นกองดิน <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอาออกให้เขามาเล่นยืดเส้นยืดสายก่อน ฝนบ่เซารินก็สิเอาเข้าบ้านนี่คือเก่า อืม ว่า ตัวน้อยๆนี่เพิ่นห่าวแรงพู้น คึกแรง <laughs> เว้ย ไถดิน เอาไถเข้าไป ไถเข้าไป เออ ไถครับ ไถ ไถครับ ไถ เออ ไถ อะถูกใจคักแน่ อะถูกใจคักแน่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้โฮ สุดยอด สุดยอด แม่ก็พ่อแม่เนาะ แม่ก็ม่วนคือกัน อึ โอ้ ระวังเด้อ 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 อืม โดย โดย พู้นน่ะ โดย พู้นน่ะ อึ ๆ ๆ ๆ ให้เล่นสมใจก่อนแหน่ เออ มักหลาย อยากเล่นหลาย อึบ อืม อื้อฮือ โอ้ เอาถอยไป เออ ไถไป พู้นน่ะ จั่งซั้นแหล้ว เราบ่ต้องเกตยากเลย พู้นน่ะ แม่กับลูกเกตให้เรียบร้อย <laughs> ไถครับ ไถ ไถไปเรื่อยๆครับ ไถไปเรื่อยๆ นั่น เห็นบ่ อื้อ อืม เออ โอ้ เมื่อย <laughs> เซาเหือบๆเลยพู้น สนุก สนุกกันใหญ่ครับ ม่วนแท้น้อ ผมคือม่วนแท้น้อ เพิ่นว่า เออ อืม ได้เล่น เทิงฝนตกย้อยใส่แหน่ อืม ผู้ใดน้อ <laughs> อืม ซุ่มเย็นซุ่มเย็น <laughs> ซุ่มเย็นซุ่มเย็นฝนดี นั่นแล้วเห็นบ่ สุดยอดเออ <laughs> เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วสิไปใส่ ปาด อู้ อู้ <laughs> อ่ะสุดยอดสุดยอดคึกแห้งคึกแห้ง คึกแห้งคึกแห้ง โอ้หุ่นน่ะโอ้แซ่บแซ่บแซ่บหิวหิวหิวเออ โอ้ฝนแห้งละตา ปัญญาพี่ฝนแห้งแล้ว เอาเข้าเข้าคอก เอาเข้าเอาเข้า เอาสิพาเข้าบ้านแล้วไปคึกอยู่ในบ้านดีกว่า โอ้ย ฝนแห้งแล้วฝนแห้งแล้วเร็วๆ ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน โบ อะโดย เออโดย ไปไปไปเอามาผูกใส่กันโหลด เจ้าปล่อยบ่ได้ดอกบันเทิง เร็วๆเออไปไปให้เอิ้นหันไปนำ เอาใส่เอาใส่ทำแม่ เลยบ่ใส่ เอามันหาวกันให้จังไดเอาใส่คอมันเลย จะเอาเข้าบ้านแล้วจ้าเออนั่น เอายัดเข้าไป เอาเอา เอา เอาเอา ข้าปากมันนั่นอ้าปากงับอยู่นั่น โอ้ย <laughs> เอา โอ้ยเลยบ่ดึงเอาเนาะจังสิแล่นไปใส่ โอ้ยเนาะ โอ้ยแม่กับพ่อแม่เนาะ โอ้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 ยดึงบ่อยู่ จับปูใส่ดงเว้ย มามาเร็วเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็ว เข้าบ้านแล้วตะกี้ว่าฝนบ่แห้งบัดเอาไปเอามาแห้งซ้ำ ไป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 เข้าบ้านแล้วครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับพุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะ <laughs> โอ้ไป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  เอาแล่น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  <laughs> แล่นครับแล่น โอ้ย เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านแล้ว แห้งขึ้นแห้งขึ้น ตะกี้ก็ว่าบ่แห้ง มันนี่แห้งขึ้นจ้อย ขอบคุณหลายๆแม่แม่ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ จะเก็บคลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะแม่แม่ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ